เอาเราดีข้างกันด้วยนะ อยู่ผมเล่นทำไมกลับ Anime Shadow นะครับนะ เกมเนี้ยเป็น แมปใหม่ที่ก็น่าจะดีเลยนะครับนะ ก็นี้เรามาสอนเล่นกันนิดนึงนะครับนะ อ่ะ ก็บอกก่อนเลยว่าเกมเนี้ย เกมพาสนะครับ พวกเนี้ยสามารถหาได้ฟรีด้วยนะ คือไม่จำเป็นต้องเติมอ่ะ ก็คือแบบสายฟรีก็อยู่ได้นะครับนะ ก็ส่วนของ เอ่อเราบอกในส่วนของ shop ก่อน หรือพวกเนี้ยที่หา game pass ฟรีหาไง ก็คือจะมีสกุลเงินหนึ่งเข้ามาครับ คือนี้ เห็น ticket ปะ ticket อันเนี้ยเราสามารถหาจากการทำ quest ก็จะมีในส่วนของ quest อันนี้ quest วี พี ไม่รู้กัน อันนี้ก็จะได้ในส่วนของเอ่อ ticket เหมือนกันนะครับมาทำ quest ของ วี พี เนอะแล้วก็มี quest รายวัน อันนี้ อ่ะ ก็ได้ ticket เหมือนกัน โดยจะเป็นเอ่อเห็นด้านขวามือผมปะอันนี้นะ อันนี้คือเวลาของ quest นะครับนะ อ่า ก็สมมุติเราต้องเอาให้ครบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนาทีเนอะเพื่อได้ เพื่อได้ ticket นะ ก็จะสุ่มไปนะ บางทีก็ได้ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะครับนะที่ผมได้นะ อันนี้เราอยู่หัดลองกันไม่มีอะไรมาก แล้วก็มีส่วนของ game pass ซึ่ง game pass เนี่ย มีมีแบบเอ้ยโค้ดเนี่ยเขาเรียกว่าโค้ดเนี่ยโค้ดเออโค้ดนะแจก game pass ฟรีด้วยนะครับก็คืออันนี้นะครับนะ เดี๋ยวขึ้นโค้ดไว้ตรงหน้าจอให้ตอนนี้เลยไปนี่ อันนี้โค้ดทั้งหมดที่มีนะตอนนี้นะครับนะ ไป cap มาจาก Discord ให้นะครับนะ อ่ะ ประมาณนี้ไปเรามาดูวิธีเล่นกันดีกว่า เกมนี้นะครับก็เหมือนวิธีการเล่นเอ่อในส่วนของ Anime Fighting นะครับนะ ใครเคยเล่นเมื่อก่อนที่เป็นแบบแบบดังมากๆนะ เช่น ก็คือการสุ่มตัวละครพวกนี้ แล้วก็เอาเป็นการตีมอน ฟาร์มเวลรับ quest ฟาร์มเวลเอ่อตัวละครอะไรวะ สัตว์เลี้ยงอ่ะอ่ะ แล้วก็สู้เรื่อยๆ ประมาณนะครับนะเอาเราดูว่ามันมีอะไรบ้าง จะมีส่วนของ inventory นะ อันนี้คือจะได้จากการใส่โค้ดนะ บอกเลยแคปซูลเนี้ยโคตรดี เอาไว้รีหาพลังนะครับนะ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถหาจากสองแบบคือ อ่า ใส่โค้ดกับเติม แล้วก็ลง raid อันนี้ raid นี้นะครับ จะเปิดทุกสามสิบนาทีนะครับนะ สามารถเข้าได้นี่ อันนี้ก็เป็นแรกนะครับ ก็คือนี้เป็นเอ่อ gem นะฮะที่ได้จาก raid นะ มันจะ drop จาก raid มานะครับนะ เราก็สามารถเข้าไปตี raid ได้เลยเลย ตอนนี้มีแค่ระดับเดียวนะครับ คือระดับ easy เนอะแล้วก็ต่อไปนะครับนะ เป็นส่วนของสัตว์เลี้ยงไม่จำเป็น อันนี้อาร์เมใช่ป่ะ เออ ใช่ ความสำเร็จ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นความสำเร็จนะครับนะ ก็สามารถอย่างเช่น on สามสิบนาทีได้โชคบวก ศูนย์จุดสองห้า damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ สินค้าคงค้างอะไรอย่างนะครับนะ เนี่ย เพิ่มช่องเก็บของของคุณนะครับนะ ก็ทำจากอ่าสุ่มตัวละครนะอันนี้ลง raid นะ อันนี้ดีมากเลย สามารถเปิดขายได้ แต่ว่าต้องลง raid ให้ถึง ยี่สิบ นะครับ คือรหัสหลักผมก็ลงไปแล้ว ยังไม่ไม่ได้เลย แม่งยากเกิน สี่สิบ นะครับนะ อันนี้ สี่สิบ นะ ถึงจะเปิดสองอัน แล้วก็สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มนะ ก็คือใช้ เอ่อ ถึงห้องนะครับ สามสิบ กับห้อง ห้าสิบ เนะ บอกเลยตอนนี้ยาก ค่อนข้างยากเลยนะครับนะ อืม สายฟรีก็น่าจะพอได้ถ้ามีคนช่วยนะ ก็อาจจะไปไลฟ์สักวันหนึ่งให้คนช่วย เอาล่ะประมาณนี้นะครับนะเอาล่ะต่อไปนะเป็นโลสองอันนี้ bucket เอ่ออันนี้ก็คือรางวัลนะซึ่งเราจะได้จากการทำ quest นะครับนะอ่ะสมมติผมทำ quest โลกหนึ่งอันนี้อยู่โลกหนึ่งนะ ขอโทษอภัยเสียงรถด้วยนะ หมู่บ้านในไม้เนี่ยหมู่บ้านจานะครับนะก็จะทำ quest เสร็จนะครับนะเราจะได้ในส่วนของ bucket มาทุก quest นะย้ำว่าทุก quest นะก็จะบวกเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็สตาร์ทอันนี้ ไม่มีระหว่างดีเบต อันนี้เอ่อโฟลเดอร์ต่อไปวิธีใส่โค้ดนะนี่ ไอ้ไม่ใช่อันนี้เป็นวิธีใส่โค้ดนะนี่ตรงนี้ สามารถใส่โค้ดได้เลยซึ่งผมใส่หมดแล้วนะครับนะเลยไม่ได้เนอะเอาล่ะแล้วก็มีส่วนนี้ด้วย กิฟต์อันเนี้ยคือ ดีมากก็แค่ให้เรานะครับไปกด follow ตามชื่อพวกนี้เห็นชื่อพวกนี้ทั้งหมดปะ ก็คือไปกด follow เขาหมดเลย follow ใน Roblox ก็ได้นะครับนะไม่ต้องใน Twitter นะ follow แค่ Roblox นะครับแล้วรอมา สามสี่ ชั่วโมงอะนะครับถึงจะมันสามารถกดรับได้นะ บอกเลยว่าค่อนข้างนานนะครับนะ เอาล่ะต่อไปเรามาเกลือดีกว่าอันนี้คือยังไม่มีเลย แป๊บนึง อันนี้เป็นรหัสรองนะผมเลยไม่ได้แคร์อะไรมากนะก็จะใช้ตั๋วไปเลยงั้นนะไป นี่ ปึ๊บ ไปเลย น่าได้ตัวแรกอยู่ดีปึ๊บ epic เป็นอิทาจิ ใช้อิทาจิเลย ปึ๊บโอ้ย damage เริ่มต้นสามหกเลยวะ แรงแบบ ก็เอาเรื่องนะ เอาล่ะก็ที่การเล่นนะก็ประมาณนี้เลยกดตีกดตีนี่ให้มอนมันตีไปก็เป้งประมาณนี้นะครับนะปึ๊บไป ปึ๊บ ตีไปปับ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 แล้วกด auto click ได้นะทุกคนก็คือมี auto click ให้ฟรีนะฮะ อ่าเราทำ quest ไปเรื่อยฮะประมาณนี้เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการ skip แล้วเดี๋ยวพาไปโลกสองเพื่อไปสุ่มอ่า trade กันนะตอนนี้ผมขอฟาร์มสักครู่แล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเอ่อไม่แน่ก็เล่นคลิปเอาแล้วกันนะฟาร์มจะไปจะไปนี่ได้นะหนึ่งหมื่นไม่นานทุกคนหนึ่งหมื่นแป๊บเดียวไม่นานไม่นานสำหรับผมแป๊บเดียว นะครับเอาละเจอกันไปตัดไม่ก็ skip เริ่ม เอาละทุกคนกลับแล้วนะครับนะก็เมื่อกี้อาจจะเห็นผมไปลง raid นะก็คือแบบไปเอาตังค์เฉยนะไม่ได้เอาอะไรมากเดี๋ยวยังไงเราก็มาเป็นแค่หันล้อมาแค่เล่นอยู่ละ ไป เอาละมา อันนี้เป็นเอ่ออีกอันนึงนะครับที่สำคัญมากๆเลยคือการ re trade นะก็เราสามารถรีจากตู้นี้เลยนะครับนะสามารถรี auto ได้นะครับนะคือมันเพิ่งอัปเดตมานะครับแล้วก็ให้ล็อก passive โกงๆอย่างเช่นผมจะล็อกนี้ไว้ นี่ เปิดถ้าได้มาอาจจะเล่นรหัสนี้นะบอกก่อน เนี่ยอันนี้ก็ passive ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ห้า นะคือบอกเลยว่า rate เกมเนี้ย ค่อนข้างที่จะร้ายแรงเอาเรื่องนะครับนะโคตรแบบ โคตรร้ายแรงอะ rate แม่งอะนะฮะสุดๆอะอย่างเช่นตัวจะเห็นแล้วนะครับว่าไอตัว mythic อะ เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสี่ และ secret จะขนาดไหนไงทุกคน มาเดี๋ยวเรา reroll ให้ดูดีกว่าทุกคนนะมาอันนี้เป็นอิทาจิแล้วกันสมมุติ เดี๋ยวเราจะลองเล่นคลิปดูว่าเราจะได้ ของดีตอนไหนนะนะผมตั้งไว้เป็นแบบสีทองขึ้นไปเนอะเอาละไปเราดูกัน Let's go ร้อยเจ็ดสิบอันไปดู ฮะได้แล้ว โอ้ย อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับการรีนะ อันนี้ได้แล้ววะ เอ่อ จอมโจรคืออะไรวะ เอ่อ มันจะอยู่ในอันนี้ปะ นี่ทำให้สัตว์เลี้ยงเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับความเสียหาย ได้รับความเสียหายบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสร้างความเสียหายแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะ เดี๋ยวใช้ดู ก็คือมันจะตีเร็วขึ้นนะครับนะ อันนี้ผมก็มีตัวหลักอยู่ นี่ ก็คือมันจะตีเร็วขึ้น ปั๊บ ปั๊บ เห็นปะ สแต็กขึ้นโคตรเร็ว ปึ๊บ ตีละ บอกเลยนี่โคตรดีนะครับนะ อ่า ประมาณนี้นะครับนะสำหรับ อ่า anime shadow นะ ก็เดี๋ยวเรารีวิวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็ไปนั่งเล่นรหัสหลักต่อแล้วกันนะครับนะ เอาล่ะตอนนี้ขอตัวลาก่อนทุกคน ก็สำหรับใครอยากเล่นเหมือนเดิมนะครับนะ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เหมือนเดิมนะครับนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน เจอคลิปหน้า บายจ้า บาย มาเล่นกันเยอะล่ะ เกมดี บาย